สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาสอนขั้นตอนการ Register และดาวน์โหลดเกม Gunfire Hero กันนะครับ ปัจจุบันนะครับตัวเกมรองรับแค่มือถือ Android แล้วก็เล่นใน PC เท่านั้นนะครับผม ขั้นตอนการลงทะเบียนสมัคร ID นะครับ ก่อนอื่นต้องไปที่ marketstephero.io/account นะครับ ถ้าเป็นในมือถือคุณก็ต้องเปิด MetaMask ก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่ browser นะครับ เอาลิงก์ Market Step Hero เนี่ยไปแปะนะครับ แล้วก็กด Login ด้วย MetaMask นะ จากนั้นนะครับมันจะขึ้นมาให้เราใส่อีเมลและตั้ง password นะเพื่อทำการ Register นะครับ พอกรอกทุกอย่างเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะมีอีเมลยืนยันส่งมาในอีเมลของเรานะครับ ให้เราเอารหัสตัวหนาๆนะครับ ตัวนี้นะครับ Verify และกด Copy นะครับ แล้วก็กลับมากรอกดังในคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จสมบูรณ์ จากนั้นนะครับคนที่มีมือถือ Android นะครับหรือเล่นใน PC ก็ไปดาวน์โหลดตัวเกมนะครับมาไว้ในเครื่องนะครับที่ stephero/game/gunfire นะครับ ปัจจุบันนะครับก็จะเล่นได้แค่ใน Android นะฮะซึ่ง iOS ยังไม่ได้นะจ๊ะสำหรับคนที่จะเล่นบน PC ก็แนะนำให้ไปดาวน์โหลดโปรแกรม BlueStack มาก่อนนะครับ ซึ่งผมเคยสอนวิธีลงเกมบน BlueStack ไว้ในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ลองไปเปิดย้อนรับชมดูนะ